Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
วันนี้นะครับเรามาดูถุงเงินนะครับ เรียนคำสั่งนั่งและก็คอยนะครับ ดูว่าถุงเงินจะทำได้ดีถึงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมถุงเงินพร้อมกันนะครับ นั่ง เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย ถุงเงิน คอย เห็นนะครับว่าถุงเงินเนี่ยครับจะนั่งแล้วก็เริ่มคอยได้นะครับ แต่ว่าท่านั่งของถุงเงินเนี่ยไม่ถูกหลักไม่สวยเลย แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราสามารถแก้ท่านั่งของน้องหมาได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันทีหลังนะ นั่ง คอย Good boy good boy คอย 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 Good boy คอย เก่งมาก Good boy good boy นั่ง คอย คอย Good boy นั่งลง คอย คอย Good boy คอย คอย Good boy คอย คอย Good boy คอย นั่ง คอย คอย นั่ง คอย คอย นั่ง คอย คอย
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?